ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับบิ๊กเรียนซาว channel อีกคือเก่าครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนะครับ ของบิ๊กเรียนซาว channel นะครับ วันนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับ มามุกดาหารนี่ครับ ก็เลยมาเบิ่งระดับน้ำของแม่น้ำโขงนะครับ มาจุดนี้อีกเทื่อที่สองแล้วนะพี่น้อง แม่น้ำโขงยังอยู่เลิกอยู่ครับ สำหรับมุกดาหารนะครับ เหลือประมาณหลายเมตรอยู่ครับพี่น้อง คาดว่าช่วงนี้ก็คงจะบ่ไหลเข้าดอกนะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางพุ้นเป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งนี้เป็นมุกดาหารนะครับพี่น้อง ยังรับน้ำได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ยังรับน้ำอีกได้หลายเนาะพี่น้อง มาเบิ่งสะพานกันนะครับ สะพานไทยลาวนะครับ ช่วงข้ามมุกดาหารนะครับ ครับ เห็นนะ ย่ากับหลานนั่งชมน้ำอยู่ ไอเรียน วู้ นั่นไง ไอรีนคนสวยก็มาด้วยนะครับ วันนี้ มากับย่านะครับ มาเที่ยวชมกันนะครับ มาไปใกล้ น้องไอรีนสวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้า โอ้ย ไหว้สวยนะครับ คุณแม่ท่านนะครับ ก็มานำนะครับ
พาไอรีนมาเที่ยวค่ะ
เอามาเบิ่งบรรยากาศครับ พี่น้อง อยู่เลิกอยู่น้ำ ระดับอยู่หลายเมตรอยู่ คาดว่าจะเป็น 80 เมตรพุ้นละ อยู่ฝั่งโขงตัวนี้นะครับ รับน้ำได้อีกเยอะนะครับ ช่วงมุกดาหารนะครับ
เที่ยวเลย คนสวย สวยทุกวัน เอายางที่ซื้อไปเล่นน้ำก่อน
เอาก็ให้ภาพและบรรยากาศเบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำไหลเร็ว ไหลแฮงพอสมควรนะครับ โอ้ เหลียวเบิ่งฝั่งลาวเป็นตาท่วมเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เป็นตายาวเลย
เอาสิซุ่ม สิพาพี่น้องซุ่มเข้าไปเบิ่งฝั่งลาวอีกครับ พอซุ่มได้อยู่
ไอรินไปเที่ยวลาวไหม นู่น นู่น
โอ้ เดี๋ยวไปนี่คือจั่งต่ำแฮงเนาะครับ พี่น้องลาว ครับ ก็มีพี่น้องมาแวะเบิ่งนะครับ แม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ นะครับ
กลัว
เอาครับ พี่น้องสิพาย่างเล่นจักวังจักคราวเนาะ บ่อันตรายดอกพี่น้อง ช่วงนี้บ่อันตรายครับ เอาพี่น้องให้ภาพนะครับ บรรยายไปนำเนาะพี่น้อง รอชมชายฝั่งนะครับ แม่น้ำโขง บ่อันตรายดอกพี่น้อง ช่วงนี้ เหลืออีกหลายเมตรครับ เดี๋ยวบันไดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เหลือบันไดอยู่ 12 ขั้นเนาะครับ ก็จะขึ้นฮอดอยู่ประมาณ บ่หลุดแต่ 5 เมตรแล้วครับ 6 เมตร 12 ขั้น ขั้นละ 50 นะครับ 12 ขั้นนะครับ ขั้นละ 50 เซนนะครับ ก็เป็นประมาณ 6 เมตรพุ้นละนะครับ ไม่อันตราย ช่วงระยะที่สะพานนะครับ ที่ 3 นะครับ ทางร้านอาหารเขตนี้ก็บ่ทันเปิดนะครับ ก็จะเปิดก็เป็นตอนแลงๆ พุ้นล่ะเนาะพี่น้อง นั่งชมบรรยากาศกันก็ตอนแลงๆ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าอยู่ โอ้ น่ามานั่งนะครับ น่ามานั่งกินอาหารเย็นนะครับ เอา คันมีเวลาก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวกินน้ำนะครับ ถ่ายทำตอนช่วงแลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เบิ่งกันยามเช้าก่อนเนาะพี่น้อง ทางในนี่จะเป็นร้านห้องอาหารนะครับ อยู่ในห้อง ห้องกระจกนะครับ แต่ว่าทางนอกนี่จะเป็นชมบรรยากาศนะครับ ทางพุ้นจะเป็นร้านอาหารนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ทางช่องบิ๊กเรียนซาว channel นะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ของมื้อนี้ไปก่อนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 17 18 นะครับ 18 กันยายนนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้าเบิ่งบรรยากาศริมโขงนำกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอนะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ